ตอนนี้ป้าเล็กจะพามาคุยกับช่างนะคะ มามาดูกันว่าช่างที่มาเรียนวันแรกเนี่ยเขาได้อะไรไปบ้างมา สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
เอาช่างแนะนำตัวก่อนช่าง
ว่าที่ช่างเก่งครับ ยังไม่เป็นช่างตัวจริง
อ่า อ่าช่างเก่งนะคะ บ้านอยู่ไหน
อยู่เขาดินครับ
อยู่เขาดินไม่ไกลจากสวนไผ่มีสุขนะคะ ช่างเนี่ยมาหาป้าเล็กสองครั้งไม่เจอ แล้วช่างพยายามจะมาอีกจนมาเจอกัน แล้ววันนี้ก็ได้เรียน ช่างวันนี้เรียนไปเนี่ย ก่อนที่จะมาเรียนอ่ะ ช่างมีความรู้อะไรบ้างคะ
อ๋อพอพอ พอจะมีนิดๆหน่อยๆเป็นพื้นฐาน
อ่า
ทีนี้ว่า อยากจะรู้ให้มันลึกซึ้ง เพราะงานตรงนี้มันต้องงาน มันต้องอ่าละเอียดอ่อนนะ
ช่างเขาค่อนข้างจะมีความรู้ในการใช้อุปกรณ์ แต่ไม่มีพื้นฐานการตัดกระจก
อื ม
หรือว่าไม่รู้จักโครงสร้างอลูมิเนียมเลย หลังจากเรียนไปหนึ่งวันเต็มช่างได้อะไรบ้างไหนเล่าหน่อยสิ
วันนี้วันนี้ผลงานที่ว่าลุงหมูได้ ได้สอนวันนี้ เป็นเป็น เป็นกรอบพื้นฐาน ของงานช่างอลูมิเนียม ถ้าเราสามารถทำชุดนี้ได้ มันก็จะต่อยอดไปชุดอื่นๆได้
วันนี้นะคะ ช่างจะได้รู้จักออมสินรู้ลุ ลุงหมูจะสอนให้ช่างรู้จักทั้งหมดของอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำบานเลื่อน แล้วก็ ชื่อมันมันคืออะไรบ้างเรียกยังไงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วนี่ก็คือ นี่คือการบ้านที่ช่างต้องไปท่อง ว่ามันชื่ออะไรแล้วดู เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะว่าพรุ่งนี้ช่างเขายังจะจำอุปกรณ์ทั้งหมดนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวอัปเดตผลงานของช่างเก่งนะคะ
ครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ
ค่ะ